เพจดังขยี้บอสบอยศิริชัย ทั้งบูลลี่ทั้งด่ากราดพี่น้องขาเกิดอะไรขึ้นทำไมเพจนี้ถึงได้ออกมา
อืม
คือแบบว่าใช้คำค่อนข้างรุนแรงเลยนะ ต่อว่าทางด้านบอสบอยศิริชัยทั้งที่ทั้งสองคนเนี้ยไม่เคยมีประเด็นอะไรกันมาก่อน
อืม
ไม่เคยมีประเด็นถกเถียงหรือว่าบอสบอยศิริชัยเองก็ไม่เคยพูดถึงเพจนี้มาก่อนเลย
ค่ะ
แต่ทำไมถึงได้มาบูลลี่บอสบอยศิริชัยแบบนี้ ต้องเล่าก่อนอย่างนี้นะคะพี่น้องคะเผื่อใครยังไม่ทราบนะคะว่าบอสบอยศิริชัยเองเนี่ยไล่ไทม์ไลน์ไปก่อนหน้านี้บอสบอยศิริชัยเนี่ยมีการโพสต์ต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าตัดพ้อ คนที่มาว่าทางด้านบอสบอยศิริชัยแล้วก็โพสต์ลอยๆไปนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ระบุถึงใครแล้วก็ไม่ได้เอ่ยถึงใคร โพสต์แรกนะคะบอสบอยศิริชัยบอกว่า มาทวงนะคะว่าเฮาหนาใหญ่
อืม
มาทวงว่าเฮาหนาใหญ่หนาโยดโอ้ยบัดมึงหนาคือแง่ตื่นเสียมกูคือบ่เคยทวง
อืม อืม
ค่ะ
โพสต์นี้นะคะบอสบอยศิริชัยโพสต์ไปก่อน
ค่ะ
ต่อมานะคะบอกว่าเว้าพื้นว่ากูไปฉีดหนาหลายจนหนาโยดพะนะหามึงเอ้ยก็ยังว่ากูไปถอนแควกูไปถอนแคว
อืม อืม
ค่ะ
ต่อมายังมีอีกนะคะเซาเดอร์นิสัยด่าผู้อื่น
นี่เนาะ อืม อืม
พอฟาดได้ฟาดกลับแล้วเครียดนี่
อืมพอผู้อื่นด่ากลับแล้วก็เครียดแม่นบ่
อืม
แมนพอผู้อื่นด่ากลับแล้วก็เครียด
ประมาณนั้นแม่นบ่
อันนี้เป็นโพสต์ที่3เนาะเป็นโพสต์ที่3 โพสต์ที่4นะคะบอสบอยศิริชัยก็ได้โพสต์ผ่านเพจบอยศิริชัยใจเกินร้อยเนาะบอกว่า
อืม อืม ค่ะ
ก่อนจะว่าเขาโง่เราฉลาดอะไร ก่อนจะว่าเขาต่ำตมเรามีอะไรสูง
อืม
ก่อนจะว่าเขาไร้ค่าเรามีค่าแค่ไหน
อืม
ก่อนจะว่าเขาไม่ดีเรามีดีอะไร
ค่ะ
ก็เหมือนแชร์คำคมสำหรับโพสต์นี้
อา อา
ทีนี้ สาวกุ๊ก
เออ
มีเพจที่1ก่อนนะเพจที่ 1ซึ่งได้แชร์โพสต์ที่สาวไออันเมื่อกี้นะคะ
ที่ 1
ที่บอกว่าก่อนจะว่าเขาโง่เนี่ยเราฉลาดอะไร
อืม
ซึ่งเขาก็แชร์ไปเหมือนกับว่าชอบ
อืม
บอกว่าเฉียบ
เฉียบอืม
ชอบคำคมบอสบอยศิริชัย
อืม
อ
สำหรับโพสต์
ค่ะ
า
นี้
ค่ะ
แล้วก็รูปบอสบอยศิริชัย แต่ทีนี
แต่ทีนี้
้
เกิดอะไรขึ้น
มัน
ทำไมถึงเออ
ไม่จบไม่สิ้นใช่ไหม
ใช่
ยังไม่จบพี่น้อง
อืม
ดูสิยายสิทธิ์
เป็นยังไง
มันเป็น
ยาวหรือ
คือ
ยังไง
เยอะเลย
ใช่ใช่คือนะคะ
ยาว
มีเพจที่2เนาะเพจที่2มาแชร์ต่อเพจที่1
ค่ะ ค่ะ
อา
แล้วใช้คำพูดแรงค่ะพี่น้องขาบอกว่ากะเทยเจ้า
อ้าว
อา
อืม
คิดเจ้าแค้น
ค่ะ
เป็นถึงเจ้าคนนายคนไม่วางลุกให้ดูเป็นผู้ใหญ่เลย
อืม
อืม
โอ้โฮอยู่
ถือว่าใช้คำรุนแรงอยู่นะ
ใช่
ถือ
แรงสิ
เป็นการบูลลี่เหยียดเพศเลยนะคะแบบนี้
อืม ใช่ค่ะ
อืม
คุณรู้แล้วเหรอว่าเขาเป็นใครเป็นอะไรยังไง
อืม
อืม
ทำไมมาบูลลี่กันแบบนี้
ค่ะ
อืม
เป็นเจ้าคนนายคนใช่เขาเป็นเจ้าคนนายคนเขาเป็นผู้บริหารและเป็นผู้บริหารที่ บุคลากรในองค์กรให้ความเคารพและก็นับถือ
ใช
ใช่
เป็
่
ค่ะ
นผู้ใหญ่ค่ะคุณนั่นแหละไม่เป็น
อืม
อืม
ผู้ใหญ่ที่มาโพสต์แบบนี้
ใช่
ยังมีต่ออีกนะคะพี่น้องขาสำหรับโพสต์ที่2ซึ่งได้แชร์นะคะเพจดังอีกเพจหนึ่งเพจที่ 3เพจ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ 3เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เราได้ทำข่าวไปแล้วนะสาวกุ๊กเรื่องของบอสบอยศิริชัยที่ออกมาโพสต์นะคะแล้วก็ยังใช้คำรุนแรงเหมือนเดิมอีกนะคะ
เพจ อืม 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 สาวไอเพจก่อนหน้านั้นเขาว่ายังไงบ้างถึงบอสบอยอะ
นะคะสำหรับโพสต์นี้นะคะบอกว่าบอยศิริชัยตอบกับคอมเมนต์บอกให้ยอมรับความจริงว่าลงรูปอย่าใช้แอปเยอะว่าคนอื่นก่อนแล้วโดนฟาดกลับแล้วรับไม่ได้จำไว้ถึงวันกระดูกเข้าหม้อกูก็คนนึงนะคะมีความรู้สึกเหมือนกับคนทั่วไปแล้วกูก็คิดว่ามึงไม่ได้วิเศษกว่าใคร
อืม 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 อันนี้ก็คือคำพูดจากบอสบอยใช่ไหม
ใช่นะคะก็คือเป็นเพจอีกเพจหนึ่งที่นะคะเป็นการแชร์การตอบกลับเฉยๆแต่เพจที่ว่านะคะก็คือที่บูลลี่บอสบอยศิริชัยเมื่อกี้โพสต์แรกโพสต์ที่2 ยังมีการบูลลี่ต่อบอกว่านะคะก็จริงนะลูก
อืม แชร์ออกมา เพจ อืม อืม
นะเพราะว่าหน้าลูกอ่ะมันแน่นไปหมดทุกอนูเลยทั้งแก้ม
อืม
อืม
ทั้งคางแม่เนี่ยคิดว่าลูกอ่ะฉีดซิลิโคนเถื่อนเหมือนที่กระเทยเขาฉีดกันเมื่อ30ปีที่แล้ว
อื้อฮือ
โอ้โฮ
ยังไงยายสิทธิ์
ถือว่าเป็นคำเว้าที่รุนแรงอยู่ค่ะสำหรับอย่างน้อยเราก็ต้องให้เกียรติเพิ่นเดะ เพราะว่าบอสบอยศิริชัยเพิ่นก็เป็นถึงผู้นำเนาะ
อืม
เป็นคนที่แบบว่ามี
อืม
ชื่อเสียงอืม
ลูกชื่อเสียงประมาณหนึ่ง
อืม
ถือว่าเพิ่น
อืม
ค่ะ
ใช้คำเว้าที่รุนแรงอยู่สำหรับ
ค่ะ
คำ
ก็คือ
อืม
เว้านี้
เหมือนการดูถูกเกินกันเกินไป
อา บุลลี
เออ
อืม
เป็นการบุลลี
แล้วใช้ถ้อยคำนะคะที่พูดคำพูดเนาะแต่ละคำเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว
อืม อืม อืม
อืม
ทีนี้พี่น้องคะ
อืม
ก็ยังมีทางด้านคอมเมนต์ด้วยนะ
อืม
คอมเมนต์พี่น้องขาเรียกได้ว่าเป็นทั้งคอมเมนต์ทั้งบูลลี่ในเรื่อง
อืม
อืม
เพศเหยียด
ค่ะ
นะคะก็ยังในเรื่องของการศัลยกรรมต่างๆต้องบอกอย่างนี้นะในเรื่องของเพศตอนนี้ค่ะพี่น้องคะณปัจจุบันนี้เรื่องเพศเนี่ยคือมันเปิดกว้างแล้วไม่สมควรมาบูลลี่กัน
อืม อืม อืม
หมดสมัย
อืม
ใช่หมดยุคที่จะมา
อืม
แล้ว
หมดยุค
บูลลี่เรื่องเพศกันแล้ว
อา
อืม
แล้วแฟนคลับหลายๆคนก็เห็นอยู่ว่าทางบอสบอยได้แต่งงานกับซ้อแอนมีภรรยาอะไรเรียบร้อย ถึงจะยังไม่มีลูกเป็นของตัวเอง แต่ก็มีน้องเพชรน้องพลอยเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
อืม
เขา
ค่ะ
อืม
ก็สื่อให้แฟนคลับได้เห็นแล้วว่า เขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีเมียที่มีลูกแล้ว
อืม
เออ แต่คุณน่ะไปบูลลี่ไปว่าเขา
อืม
ไปเหมือนการใส่ร้ายป้ายสีเขานั่นแหละ มันก็ไม่
อืม
อืมบ่สมควรเป็นอย่างยิ่ง
สมควรนะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
สำหรับเรื่องนี้เนาะ
อืม
แล้วเรื่องศัลยกรรมด้วยค่ะพี่น้องคะก็เหมือนกันนะบอกเลยว่ายอมรับนะว่าณปัจจุบันนี้เรื่องศัลยกรรมมันเป็นเรื่องปกติ
อืม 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 ปกติ
ใครก็อยากสวยใครก็อยากดีดูดีจริงๆแล้วเรื่องดูแลตัวเองดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบถูกต้องแล้วไม่ควรไปบูลลี่กัน
ใช่ อืม แล้วถ้า เขาทำเขาไม่ผิด เขามีเงินทำค่ะ
ใช่
อื
แล้วงานเขาต้องอยู่หน้าสื่อโซเชีย่ลนะคะต้องเจอ
ม อยู่กับ ใช
อืม
ผู้คนเขาก็ต้องดูดีอยู่ตลอดเวลาถูกแล้วแล้วบอสบอ
ต้องดูดีอยู่ตลอด ถูก
FC ทุกคนก็อยากเบิ่งแบบ
ยศิริชัยก็หล่อด้วย
อืม
ศิลปินที่เราชื่นชอบแบบออกมาดูดีเดะสาวอ้าย
อืม
ใช
อืม
่
อืม
ใช่ไหม
แม่อืม
ก็นั่นแหละ
คนที่เขาบูลลี่อะได้ครึ่งของบอสบอยศิริชัย
อืม
ใช
ไหม
อื่ม
และบอสบอยศิริชัยเองก็ไม่เคยมีประเด็นอะไรกับคุณ
กับคน
อา
กับคุณคนนี้แล้วเพจคนนี้อะ
ใช่
เปิดเผยเลยได้ไหมว่าเป็นใครยังไง
อืม อ่ะเปิดได้ไหม
เออ เปิดเลยเนี่ยยังไงแฟนคลับเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าเพจนี้มาบูลลี่บอสบอยตั้งแต่แรกในเรื่อง
อ่ะ เปิดเลยแล้วกันนะพี่น้องค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเอาคำพูดมาจากไหนไง นี่ อ่ะ ให้
คุณหญิงกอบโกย
ดู
อ
พี่น้อง
ใช่ แ
า
คะก็คือ
ล้วก็ให้เขาดูเลย
จากคุณหญิงกอบโกยเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะพี่น้องคะ
อืม น่าจะเป็นอวตาร เอากล้อง S4 ด้วย
ไม่ได้เป็นเพจอวตารค่ะเป็นเพจแชร์
จริงเลยเหรอ เหรอ
ผู้ติดตาม30,000 กว่า
เออมี
อืม
เป็นเพจ
ตัวตนด้วยเหรอ
มีตัวตนค่ะที่เขาจะแชร์เกี่ยวกับพวกนางงาม
อุ๊ยแล้ว เหรอ ถ้ามีตัวตนแบบนี้บอสบอยสามารถฟ้องได้นะคะ
อืม
ถ้าจะมากัดกันแบบนี้
อืม
กัดไม่ปล่อยแบบนี้
อืม
ทั้งที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับบอสบอยเลยนะ
อืม
แต่ก่อนก็
แล้ว
อืม
ไม่เคยมีอะไรใช่ไหม
สาวกุ๊กเราเข้าไปดูเพจนี้นะ คือมีแต่ว่าคนอื่นเด้
อืม โอ้ มีแต่มาแขวนคนอื่น
มีแต่แซะมีแต่แขวนคนอื่น มีแต่ว่าคนอื่นแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นเพจด่าแม่
โอ้โฮ อืม เออ
อืม ๆ ๆประมาณนั้น
ยายสีเป็นเพจด่าคนนั้นด่าคน
ค่ะ
เออ
นี้ ไม่รู้เหมือนกัน
สงสัยชีวิตขาดความอบอุ่น <laughs> เออ
อืม เออ ไม่เข้าใจทำไมต้องสร้างเพจเพื่อที่จะมาด่าคนอื่น
เออ
สร้างเพจ
เออ
มาทำความดีดีกว่าไหม
เออ สร้างความสุข
อืม
เออ
ให้กับคน
ใช่
ใช
อื่นดีไห่ม ดีกว่าแบบมาสร้างเพจขึ้นแล้วก็สร้างความเดือด
อืม
อืม
ร้อนให้กับผู้อื่น
เออ
อา
พี่น้องคะ
แล้วเนี่ย
เออ แฟนคลับว่ายังไงบ้างเอา
แฟนคลับในเพจเขาอ่ะก็แบบ
เออ
อืม
ลักษณะเหมือนกันนะ เหมือนกับเจ้าของเพจนะ
เออ
เชื่อมั่นว่าคนคือกันแล้วอยากอยู่นำกันได้สาวอ้าย
เออ สิแม่น
เพื่อนว่าเอ้าเราเป็นกระเทยติ
อืม
คือเห็นมีเมียอยู่
อา น่ะเห็นไหม
เออ
มี
เนี่ย แล้วก็มีการแบบโยงด้วยนะ โยงคนอื่นมาด้วยว่า
ยังมีโยงคนอื่นด้วย
น่ะ เห็นไหม
เออ
พี่น้องคะโยงไปถึงนะคะ อีกหนึ่งบอสบอกว่าเนี่ย ผู้ใช้ Facebook ท่านนี้คอมเมนต์บอกว่า
อืม
ระหว่างนะคะ อีบอย กับอีกระเทยฟินแลนด์
ก็อีกะเทยฟินแลนด์โอ้โฮ
โอ้โฮ
ใครสาวกว่ากันคะ คุณหญิง
เออ
อืม
แล้วอีเพจคุณหญิงเนี่ยก็มาตอบกลับด้วยนะคะ
อืม
บอกว่าจริงๆ ความสาวเท่ากัน แต่ความปล่อยฟรีน่าจะเป็นอีบิ๊กค่ะ
อืม
โอ้
โอ้โฮ ดูคำดูถูกเขา
สามารถฟ้องได้เดะ มีตัวตนพร้อมพี่น้อง
ได้สิ เออ
อย่าสะคิดว่าเจ้าของโพสต์แบบนี้แบบความสะใจของตัวเองไม่ใช่นะ
อืม
เงินคุณต้องพร้อมนะคะสำหรับการที่จะออกมาโพสต์แบบนี้ ออกมาคอมเมนต์แบบนี้เนาะ
ค่ะ อืม
ทางด้านบอยบอยศิริชัยเองที่บอกค่ะ เขาก็โพสต์ลอยๆของเขาไป ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเนาะ
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ว่าใครหรืออะไรยังไง ก็อย่ามาบูลลี่กันแบบนี้ เขาบอกได้ว่าคุณ
ค่ะ
คุณก็บ่ต้องไปว่าเขา
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านบอสบอยศิริชัยนะคะ
อา
พี่น้องคะ
ค่ะ
อืมปล่อยผ่านมันไปเหอะ
ถือว่า คือ ใช่ ปล่อยผ่านไปเถอะสำหรับคนพวกนี้
อืม ไม่ต้องเอา อืม
อืม
ไม่ต้องไปให้ค่าเขา
ใช่ ประมาณนั้น
เพราะเราก็เห็นว่าทางด้านบอยบอยศิริชัยเองก็หน้าตาดีหล่อเป็นพระเอกมาตั้งแต่แบบสมัยไหนแล้วนะ
อืม
ปัจจุบันนี้
อืม
อา
ก็ยังคงความหล่อ
ค่ะ
หล่อแบบสมวัยเนาะยาย
แม่น อายุ
อืม
สิทธิ์
สม
สมวัย
แม่นค่ะ สำหรับเราเนาะ ที่อย่างยายศรีจั่งซี้ ถ้าชื่นชอบศิลปินที่เจ้าของมักก็อยากให้เห็นแบบว่า
อืม
ออกมาบนหน้าเวทีเนี่ย อยากเห็นความหล่อ
อืม
ความแบบมันจะเป็นความภาคภูมิใจของ FC เนาะ
อืม ดูดีอยู่อา
จ้ะ
สาวอ้าย
อะนี่แหละค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เนาะ เรา 3 คนก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ